แบบฝึกหัดท้ายบทข้อ 5.2 นะครับ โจทย์บอกให้ ทิศทางต่างๆอยู่ในทิศในแนวราบนะครับ ก็คือมีโปรตอนนะครับ เคลื่อนที่ไปทางเหนือนะฮะผมให้ทางเหนือเป็นทิศบวก y นะครับ ทางใต้นี่คือลบ y นะครับ บวก x ก็จะเป็นทางทิศตะวันออก ลบ x ก็จะกลายเป็นทิศตะวันตกนะครับ บวก z ก็เป็นทิศขึ้น ลบ z ก็จะเป็นทิศลงนะครับ โจทย์บอกว่ามีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอนะครับ อันนี้คือความเร็วของประจุ มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมออยู่ในทิศลงในแนวดิ่งนะครับ เขียนว่าถ้าประจุของเราเป็นประจุบวก แรงแม่เหล็กที่ทำต่อประจุที่เคลื่อนที่ในทางทิศเหนือกรณีนี้เราเอา v cos b นะครับ v ของเราผมให้เป็น v j เนาะส่วนอันนี้ b ของเราคือ 0.1 k นั้นถ้าเกิดเราเอา v cos b เราก็จะได้ v ในทิศตามเวกเตอร์ j cos กับ 0.1 ในทิศตามเวกเตอร์ k j เวกเตอร์ j cos เวกเตอร์ k ก็จะได้โทษทีครับไม่ใช่ k ต้องทิศลงในแนวดิ่งดังนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นลบ k j cos ลบ k ก็ได้ ลบ I ก็จะกลายเป็น 0.1 V I นะ ดังนั้นแรงแม่เหล็ก ก็คือ Q V cos B ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19 นะครับ คูณกับลบ 0.1 V I งั้นเราได้แรงแม่เหล็ก มีขนาดเท่ากับ เท่าไหร่ครับ ลบ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 20 V I นะ ส่วนแรงโจทย์บอกต่อไปว่ามีสนามไฟฟ้านะครับ อยู่ในทิศตะวันตก นะ สนามไฟฟ้าอยู่ในทิศตะวันตก ถ้าสนามไฟฟ้าอยู่ในทิศตะวันตก ก็จะทำให้เกิด แรงทางไฟฟ้า นะครับ เท่ากับ QE ก็จะอยู่ในทิศตะวันตกด้วย ซึ่งเห็นว่าถ้าโจทย์เป็นลักษณะนี้เนี่ย นะครับ แรงทางไฟฟ้าและแรงแม่เหล็กเนี่ย นะครับ ก็จะอยู่ในทิศลบ I ทั้งคู่ นะก็คือ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19 ข้างบนนี้ลบ 20 คูณกับสนามไฟฟ้าคือ 2.0 คูณ 10กำลัง 6 นะ อยู่ในทิศลบ I เขียนว่าได้เท่ากับ 3.2 คูณ 10กำลังลบ 13 I ซึ่งเขียนว่าถ้าแรงไฟฟ้าและแรงแม่เหล็กเนี่ยอยู่ในทิศทางเดียวกันไม่มีทางที่ประจุจะเคลื่อนที่ในทิศทางเดิม เพราะว่าประจุก็จะถูกผลัก ไปทางด้านซ้ายตลอด นะครับงั้นข้อนี้ผม ขอ แก้ไขโจทย์ เล็กน้อยนะเพื่อให้ สามารถทำได้ก็คือเราอาจจะแก้เปลี่ยนจากแรงไฟฟ้าไปในทางลบ J สนามไฟฟ้าในทางลบ ทิศตะวันตกให้เปลี่ยนเป็นสนามไฟฟ้าในทิศทางทิศตะวันออกแทนแล้วกันนะครับ นั้นเราก็จะได้ FE มีค่าเท่ากับ บวก 3.2 คูณ 10 กำลังลบ 13 I ซึ่งถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เราจะสามารถหาได้แล้ว แล้วเราก็ให้ขนาดของแรงทางไฟฟ้าเท่ากับขนาดของแรงแม่เหล็ก นะ ซึ่งถ้าเราเขียนเป็นรูปสมการก่อนเราจะได้ FE ก็คือ QE FB ก็คือ QVB จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าสมการของความเร็ว V ก็อยู่ในรูปของ E ส่วน B เท่านั้น นะครับ นั้นถ้าเกิดเรา E หาร B ในกรณีนี้ ก็คือ 2.0 คูณ 10 กำลัง 6 หารด้วย 0.1 นะครับ ก็เท่ากับ 2.0 คูณ 10 กำลัง 7 เมตร per sec นะครับ สำคัญก็คือทิศของแรงต้องหักล้างกันเนี่ยมันถึงจะมี ความเร็วในทางทิศทางเดิมได้ตลอดการเคลื่อนที่ นะครับ